สวัสดีครับผมสวัสดีครับช่องบ่าวคมอีสานพามวลครับวันนี้เอาบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับ โอ้ยบรรยากาศอันสวยงามที่บ้านเราครับ วิวสวยๆอยู่ใกล้ตัวนะครับผมมาดีว่าฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ครับโอ้ย สวยงามมากเลยครับผมนี่ สวยงามครับนี่ อากาศ ท้องไร่ท้องนาครับผม สวยงามๆนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ กับบรรยากาศตอนเย็นครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆ นี่เรามา ที่ปลาครับผมรู้สึก รู้สึกว่าสิมีปลาครับตอนตรงตรงน้ำช่วงกลางครับเพราะว่า ปลาไหลครับตรงนี้ นะครับเพิ่นว่ายังมีน้ำอยู่นะครับ ปลาไหลนะครับพี่น้อง ได้พาหลานชายมาตีเบ็ดครับ เพื่อน้องพี่น้องเนาะ ครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเขาครับนี่ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนครับ อากาศเย็นสบาย นะครับ ฝากทุกท่านครับผมนี่ บรรยากาศธรรมชาติบ้านเราครับ อยู่ที่ไหนก็มีวิวสวยๆให้ดูนะครับผม อากาศบ้านเรา เป็นอะไร เบ็ดขว้างกันดิ
คล่องมากเลยตอนนี้
<laughs> ครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ อืม จะประมาณนี้ครับผม โอ้แต่ว่าไปตรงนู้นครับโอ้ไป สวยงามแฮงครับมัน สวยมากเลยครับภาพภาพตรงนี้โอ้ยครับ นะครับบรรยากาศบ้านตัวเองครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบรรยากาศวิวสวยๆก็มีอยู่ที่บ้านครับ ต้องไปได้ไกลครับผม วิวงามสวยๆงามๆก็อยู่บ้านเขานะครับ อยู่บ้านตัวเองก็มีนะครับ วิวหลักล้านพี่น้อง <laughs> สวยงามหลายครับ กับบรรยากาศ นี่ครับผม หาปลาครับพี่น้อง ตีเบ็ดหาปลากันครับ ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงแต่ว่าก็ ลองดูครับผม เนาะ เพื่อได้เพื่อได้ครับเพื่อได้เนาะ นี่ครับ โดย ผู้ช่างชำนาญงานการตีเบ็ด <laughs> บ่รู้จะได้กินบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งคนตีแล้วครับผู้ใหญ่ครับนี่ ว่าปันนะครับน่าจะได้กินอยู่ หรือเปล่า <laughs> บรรยากาศมาฝากนะครับ นี่ยกไปแล้วครับ มีไอช็อตไหมน้อนี่ บรรยากาศตอนเย็นๆครับนี่ โอ้บรรยากาศดีมากครับผม อากาศเย็นๆ สบายๆครับ บรรยากาศสบายๆสไตล์บ้านเราเนาะครับผม บรรยากาศดีๆครับเนาะ ขอโทษขออภัยจากประกองสั้นเนี่ย กับ มือใหม่ครับมือใหม่ พยายามจะพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดครับผม มือใหม่นะครับ คลิปไร้ตาคลิปกล่องสั้นเนี่ยขอโทษขออภัยนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้อุ้ยสวยๆครับ บรรยากาศริมหนองนะครับผม หนองน้ำหนองปลานะครับ บรรยากาศริมหนองเลยครับบรรยากาศดีครับผม บรรยากาศถือว่า สบายๆแล้วเนาะบ้านเราครับผม บรรยากาศผ้าเรา สวยๆงามๆท้องไร่ท้องนา กับบรรยากาศตีเบ็ด นี่ครับผม บรรยากาศในคนแรกนะครับ ตีเบ็ดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้รู้สึกจะตีเข้าป่าเข้าดอนไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับผม <laughs> เราจะได้อะไรเมื่อเอ่ยวันนี้
จะได้มือจะบินได้
เอาไปกลางๆอีกทีที่อาคมว่ามันมากี่อยู่เมื่อกี้ ไปตรงกลาง